โดนีเซียกันตูมิล่านะครับกำหนดไว้ 12 ยก รุ่นไลท์เวท 135 คุณสัญชัยครับ
วันนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับในรุ่นไลท์เวทสมาคม มวยโลกเอเชียครับ WBA เอเชีย พรานเพชรนะครับนักมวยดาวรุ่งของโรงวัดโปรโมชั่นนักมวยจากเมืองเหนือนะครับ เจอกับกันดูนิล่านักมวยอินโดนีเซียจาก เมืองเซมบาวังนะครับอายุ 33 ปีนะครับ แล้วก็เคยผ่านการชกมาในเรียกว่าโชกโชนมากนะครับเคยมาชกเมืองไทย เคยเจอกับอดีตแชมป์โลกอย่างธนชัยสิงห์วังชามาแล้วนะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสุรชัยหานชินครับอาจารย์บัญชาครับ
แล้วก็
ครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เรียนข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานนั้น คือท่านพันตำรวจเอกชลิต เกศศรีเมฆนะครับ
ตามลุ้นกันต่อครับ
วันนี้
ยกแรก
มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับนั่งอยู่บนเวทีท่านประธาน นักชกรูปหล่อนะคุณนก
ครับก็ถือว่าเป็นมวยครบเครื่องครับเด็กคนนี้โดยเฉพาะหมัดหน้านี่กระแทกแม่นครับอาจารย์บัญชา
หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะ
ครับ
ผิวนิ่มเนียนเลยสี
วันนี้
ก็เจอกับ มวยจอมเก๋าจากแดนอิเหนานะครับ4ชกของเขานี่40 ครั้งได้ของเรานี่ประมาณ20กว่าครั้ง
พี่น้อง
ประสบการณ์ต่างกันเยอะ
ครับพี่น้องชาวอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีเริ่มหนาตาขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ยังมีมวยไทยให้ชมอีกหลากหลายคู่หลากหลายอารมณ์ครับวันนี้ มีทั้งหญิงมีทั้งชายมีทั้งเรื่องของมวยไทย5 ยก 3 ยกเดี๋ยวว่ากันครับ ลุ้นคู่นี้ก่อนครับบนเวที
ดูนะครับเขาเดินเข้าหาเลยแต่ว่าพรานเพชรนี่โดนขวาเหมือนกันครับ เอาละครับทักทายด้วยลำตัวล้วงลำตัวไป กัน ดูนิล่าครับ
มีรางวัลอัดฉีดนะคุณสาชัย
ครับ
จากเชงซิมอิว
ฮะ
นะจะมอบให้นักร้องรางวัลระฆังทองปี 53 คือเล็กวิชาน้อยคอมโบเนี่ยถ้าน็อกภายใน3ยกนะฮะจะมอบให้
ครับ
3,000 บาท
อ๋อ
3 ยก
3 ยกแล้วครับ
คุณอมรินทร์อีก 2,000 บาทครับเซียงเชียงอิ้ว มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับคุณอมรินทร์มาก่อนเลยนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับที่แก่งกระจานเพชรบุรี
ฮะ
35,000 ไร่คุณสันชัย
ครับ
แม่คุณโอรานอัศวฤทธิกุลกล่าวไว้ต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งเมืองแล้วครับแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ครบวงจรเลยครับ
และเดือนหน้าครับรายการใหญ่ Big Mountain นะครับจัดที่นี่ครับ2
ครับ
วันซ้อนเลย ต้องมีคนคาดว่าน่าจะมาเป็นแสนหมื่นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนเลยครับมาที่นี่
ก็ เตรียมเรื่องของแผนการจราจรให้ดีครับ เพราะว่ามาแล้วสัมผัสกับกลิ่นอายธรรมชาติจริงๆครับ เอาครับยกต้นๆครับยังไม่ผีผลามครับทางด้านของพานเพชรสิงห์วังชาต่อบัวมาศ
เรียกว่ารัดกุมเลยนะครับพรานเพชรยิงขวา กันดูนิล่าเนี่ยเขาก็เก๋าครับบล็อก แล้วขยับนะครับขยับโยก หมดยกครับ
เพชรบุรี คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาอัดฉีดมาแล้วฮะ
ครับ
10,000 บาทครับคุณสาชัย
คุณนฤทธิ์ สิงห์วังชานะครับโปรโมเตอร์นฤทธิ์นี่ 10,000 บาทยังตามตลอดอยู่แล้ว
ออกของแล้วฮะ
อันนี้ยังเป็นพรานเพชรสิงห์วังชาโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับโดน
10,000บาท
1-2 ของกันตูนิล่าเข้าไป
ก็ต้องระวังนะครับขวาหนักจริงๆครับอินโดนีเซียรายนี้เกรงไว้ก่อนเกรงไว้ก่อนเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา
รอจังหวะ2อยู่ครับเพราะฉะนั้นพลาดไปนะครับดูขวาตัดลำตัวนะครับ ท็อปคิง ของคุณหนุ่มแม่ตัดลำตัวต้องระวังครับวันนี้สีขาวใสสะอาด ซ้ายกระแทกตัดไปเรื่อยครับหมัดหน้าประหยัดไม่ได้ครับทางด้านของพานเพชร
กันตูมิล่าแกขยันนะคุณสาชัย
ครับ
เหมือนแกเดินออกหมัดเรื่อยนะ
โอ้เป็นมวยขยันเหมือนบุกมวยเก่า
ขยันแต่เดินมั่งโดนไม่โดนนะแกออกไปเรื่อยนะครับ
แม่บรรยากาศอย่างนี้น่าจะมาจัดบ่อยๆแล้วอาจารย์บัญชานี่ขนาด3 โมงเศษๆครับอากาศยังเย็นสบายนะครับถ้าไปที่อื่นแล้วตับแลบเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเดือนหน้านะ
ฮะ
19-20 นี่ Big Mountain นะครับ
ครับ
โอ้โห
มหกรรมคอนเสิร์ตใหญ่นะ จัดกันที่นี่นะแก่งกระจานคันทรีคลับนี่นะครับ
โอ้โหบรรยากาศนี่น่ามาชมมากเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยสบายสบายอากาศเดือนหน้านี่ก็เย็นเลยแหละครับ
เย็นนะ เขาบอกนี่สักประมาณสัปดาห์หน้านะคุณสาชัย
ฮะ
ว่าตอนนี้ที่ปักกิ่งนี่หิมะตกหนักเลยนะ
ใช่ครับปักกิ่ง
ก็ความเย็นจะแผ่มา
โอ้ยอ้าว
โอ้โห เอาละครับโอ้ ย
โดนเต็มๆเลยครับ
มา
หนึ่งนับแล้วครับดูครับ
โอ้โห
ค่อยๆพยุงร่างกายขึ้นมาครับกันตูมิล่า
ครับ
นี่ครับประสบการณ์อาจารย์บัญชาถ้าเป็นนักมวยไทยนี่ตกใจครับรีบลุก
แกไม่รีบร้อนไม่รีบร้อน ตกใจรีบลุกหัวทิ่มอีก
การทรงตัวนี่จะเสียไปทันทีนะครับ
อ้าวลุ้นต่อน็อกไม่น็อกครับ
อ้าวโอ้โหพานเพชรนี่ภายใน3 ยกนะฮะ
มีประมาณ
วิ
15,000 บาทแล้วครับตอนนี้ฮะ
ชาน้อยคอมโบครับ 3,000 ครับ
ครับ
3 ยก
เชงเชงคุณอมรินทร์อีก 2,000 นายห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์อีก 3,000 ครับเสือ 11 ตัว
โอ้โห
ทนไม่ไหวโทรมาบอกแล้ว
คุณนฤทธิ์สิงห์วังชา
เดี๋ยวเคลียร์กับเสียดำกันแล้วกัน
คุณนฤทธิ์สิงห์วังชา
อินโดนีเซีย
10,000
โอ้โห เกือบ 20,000 แล้วนะครับ
เอาละครับ
พรานเพชร
ได้แม่รอดไปครับระฆังช่วยครับพักให้น้ำครับเดี๋ยวกลับมา
พลเอกเชษฐาธนจาโรนะครับนั่งอยู่กับคุณโอฬารอัศวฤทธิกุลนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเพชรไทยพัฒนาจำกัด เป็นจังหวะภาพช้า ลงไปได้น้ำ8แล้วนะคุณสาชัย
ครับ โอ้โหนี่พอเร่งเครื่องนะครับพรานเพชรนี่ถลุงนับได้เลยแต่จะน็อกหรือเปล่าต้องดูครับยก3เนี่ย
ครับ
น็อกยกนี้นี่วิชาน้อยคอมโบนะครับมอบรางวัลพิเศษ 3,000 บาทนะครับ วิชาน้อยคอมโบ 3,000
ขอบคุณรองเท้าแมนวูดครับยาแก้ไอตาเสือดาวกาแก้ไอตาค้างคาวอ้าวมาแล้วว่ากันก่อนบนเวที มีโอกาสลุ้นนะครับนับน็อกเท่ากันแล้วครับนาทีนี้ไทยเสงยนต์การเกษตรครับฟูเอนเซนไฟน้ำดื่มวสันต์ครับขอบคุณครับ
เอาละครับแหมเกมมันเดือดขึ้นมาเลยพรานเพชรลุยแล้ว กันดูนิล่าในตอนนี้รู้แล้วนะครับ รู้แล้วว่า พลังหมัดพรานเพชรนี่เป็นยังไง
โอ้โห
โอ้ย
โดนอีกแล้วครับโดนซ้ายครับ ดูครับไม่เร่งไม่ผีผลามนะครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ เอาครับต่อยแบบเลี้ยงไข่เลยอย่างนี้ ซ้ายกระแทกไว้
โดนแล้วมีแกว่งครับแม่ทำท่าแกว่งไปแกว่งมา
แม่135นี่โดนหนักๆนะอาจารย์บัญชา ไลท์เวทนะครับดูครับ
คันนี้สบายแล้วปล่อยหมัดลื่นไหลแล้วครับพรานเพชร ตัดลำตัวด้วย
โอ้
อุ้ยขวา
ขวาแรงครับ
หมัดมวยอย่าชะล่าใจนะครับไม่เข้าใครออกใครครับอย่างที่ท่านพลเอกเชษฐาเรียนไว้ต้องทำใจให้ได้โอ้หัวทิ่มเลยครับ
โอ้โห
อยู่ไม่อยู่ครับอีกหนึ่งนับ สุรชัยหานชินครับนับถึง8อีกแล้วครับ
ไหวไหมครับ อ้าวกันตูนิล่ายังสู้ต่อนะ โอ้ยเอา
ไม่โดนครับลูกนี้ลักษณะการกดการตบนะครับเรานั้นออกแคบกว่าแม่นกว่าแล้วนะครับ
ลูกนี้ไม่โดนนะ
แม่ถ้านอกเร็วนี่เผลอๆอาจจะดูมวยไทยเลยครับ เร่งแล้วครับเรียบร้อยครับสุรชัยขวางเลยครับ
เอามาดู ไฮไลท์นะครับพรานเพชรนี่โอ้โหเดินหน้าถล่มลุยแหลกเลยครับ กันตูนิล่านี่โดนหัวซุกหัวซุนเลยนี่หมัดนี่ครับโดน กระแทกอัดลงไปแล้วนี่ชุดหนึ่ง โอ้ไล่ถล่มเลยครับกรรมการทนดูไม่ได้ครับยุติการชก โดยชุดนะครับ ไล่ถล่มไล่ถลุงครับ พอเข้าเป็นชุดได้นี่กันตูนิล่าเนี่ยไม่